จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ มาทำอะไรง่ายๆกินข้าวกันเถอะค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนมาทำผักหวานผัดไข่ใส่วุ้นเส้นจ้า ใส่กุ้งแห้งด้วยนี่เลยค่ะ ค่ะก็จะเป็นผักหวานนะคะ1ถุงค่ะ ก็จะเอาแต่ยอดอ่อนๆก้านอ่อนๆมันนะคะ เตรียมไว้จ้า วุ้นเส้นค่ะ1ห่อเล็ก40 กรัมค่ะ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งของการตัวใหญ่ พอเวลาจะเอามาผัดอ่ะ การจะเอาไปแช่น้ำก่อน การที่เอากุ้งแห้งอ่ะไปแช่น้ำอ่ะ มันก็จะทำให้กุ้งแห้งอ่ะมันนิ่มขึ้น เตรียมไว้ค่ะ ประมาณ1ขีดจ้า กระเทียมค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้ ไข่ไก่3ฟองค่ะ ก่อนจะไปทำเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซอสสำหรับผัดกันแบบง่ายๆกันจ้า การจะใส่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลทรายก็ได้สักประมาณ2ช้อนชา อันนี้ใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อน ซอสปรุงรส1ช้อน ซอสหอยนางรม1ช้อน น้ำเปล่าค่ะ5ช้อน 2 3 4 5ช้อนจ้า คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะ ประมาณนี้ค่ะ ชิมรสชาติแล้วย่อยอ่ะ <laughs> ค่ะ เพียงเท่านี้จ้า ไปค่ะ ลงมือผัดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอประมาณจ้า ตะหลิวมันยังไม่แห้ง มาโดนน้ำมันแล้วเสียงมันดังไปหน่อย เอานี่แหละค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยจ้า <laughs> ตะหลิวมันยังไม่แห้งน้ำ พอเวลามันโดนน้ำมันแล้วเนาะน้ำกับน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้โห เดือดสะเทือนเลย เดือดแบบประท้วง <laughs> ค่ะ ผัดกระเทียมค่ะ ให้เหลืองหอมเลย จากนั้นค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไป ผัดกุ้งแห้งให้หอม ไปกับกระเทียม กุ้งแห้งแช่น้ำก่อน กันแช่ไว้สักประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะเนาะพอเราจะทำเมนูเนี้ยเราก็ไปควักออกมาก่อน <laughs> แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้แล้วก็ล้างหลายๆน้ำอะค่ะ มันจะช่วยทำให้กุ้งแห้งมีความนิ่มขึ้น แล้วก็ลดเค็ม ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมให้กุ้งแห้งมีความหอมๆโชยๆขึ้นมาก่อน ใส่ไข่ค่ะ ค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วแล้วเราก็นี่เลย กระจายไข่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็กันไข่ไว้ข้างขอบกระทะ เสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป เติมน้ำค่ะ เล็กน้อย ผัดให้วุ้นเส้นนะคะ ให้มันมีความนิ่ม ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักลงไป ผักหวานนะคะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน นี่ แล้วก็ตลบค่ะ ไข่ลงมา ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซอสค่ะ ที่เราทำไว้ นี่ เปิดไฟแรงสุดได้เลยจ้า ทีนี้เราก็ผัดทุกอย่างให้แห้งเลย ผักหวานนะตอนแรกมองว่ามันจะเยอะ พอเวลาเรามาผัดแล้วอะเหลือนิดเดียวเอง มันยุบ นี่ค่ะ เราก็ไม่ต้องคนอะไรมากแล้ว รอให้ทุกอย่างมันแห้ง ให้น้ำแห้งลงนะคะ ปรับแต่งรสชาติชิมรสชาติได้เลยค่ะ พอดิบพอดีแล้วค่ะ ใครเห็นว่าวุ้นเส้นน้อย อยากจะเพิ่มวุ้นเส้นเพิ่มได้ค่ะ ปรับได้ตามชอบเลยนะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ การใช้ไฟแรงสุดเลยนะเนี่ย พอผัดไปผัดมาสักพักหนึ่งอะน้ำมันก็จะแห้งแล้ว น่ากินมากเลยอะนี่เลย ผักหวานผัดไข่ใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งแห้งจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า ปิดแก๊สค่ะ หอมฉุยๆกันไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ไม่เต็มลำเรือนะ <laughs> ค่ะ อีกหนึ่งจานทำง่ายๆนะ ผักหวานผัดไข่ใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งแห้งค่ะ นี่เลยค่ะหอมมาก ผัดให้แห้งๆแบบนี้ค่ะ น่ากินมากเลย อร่อยไม่แพ้ผัดใบเหลียงอร่อยไม่แพ้กันเลยจ้า ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ